เออเด็กๆไปไหนกันนะ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็ เป็นวันที่2แล้วนะ ที่ จะนอนกลางเต็นท์ที่ภูหินร่องกล้านะ บรรยากาศก็ เย็นฉ่ำนะ โอ้โห ไปอาบน้ำทีนี่ ชาไปทั้งตัวเลย อยากจะบอกว่าเย็นมากๆเลยนะ แล้วห้องน้ำนี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามีทำไมนะเพราะใช้ไม่ได้นะ น้องอ้อน้องทัดแล้วก็ผบ.ผมแล้วผมไปอาบน้ำนะ ก็ เย็นช่วงล่างไปหมดเลย เวลาเข้าห้องน้ำที ตัวนี้ชาเลย อากาศเย็นมากที่นี่นะ บรรยากาศดีสุดๆเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดู บรรยากาศรอบๆนะ ตอนนี้ก็ วันศุกร์เนาะ คนเยอะเนาะ วันนี้เป็น นักท่องเที่ยวนะที่มาจากที่อื่นนะก็มากางที่นี่กันนะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็กางเต็นท์กัน ค่อนข้างที่จะ ติดกันเลยนะ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย มาติดกันเลย ก็ต้องบอกว่า <coughs> ติดกันอย่างนี้ก็ อบอุ่นดีนะ แต่ <laughs> เยอะไปนิดนึง แต่ก็จะบอกว่า บรรยากาศก็
เดี๋ยวค่ะ
เย็นฉ่ำเหมือนเดิมเนาะ ใครเข้ามาดูเนี่ย สวัสดีครับคุณต้อม แหม ไม่ได้มานี่ก็พลาดแล้ว วันนี้ก็ นั่งอยู่กัน4คนเหมือนเดิมนะ ชิวๆนะ รอตอนเย็นอย่างเดียวนะว่าอากาศนี่จะเย็นเหมือนเมื่อวานนี้หรือเปล่า แต่คิดว่า น่าจะเหมือนเมื่อวานนี้นะ
เย็นแล้วอะ
เพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกจะเย็นแล้วนะ ผบ.ผมนี่นะ เห็นไหม โอ
หนาว้ค่ะหนาวค่ะ
ย
อืม
มีพันคอด้วยนะ เห็นไหม โอ้โห
หนาว เย็นแล้วค่ะเริ่มเย็นแล้ว
ไหนทำแบบปักสันไม่ปักสัน สุดยอดเลยเป็นไง ใครที่ไม่ได้มาเนี่ยก็ <coughs> ต้องบอกไว้เลยนะว่าพลาดนะ เพราะว่า บรรยากาศดีจริงๆที่นี่ ตอนแรกคิดว่า ก็คงไม่น่าจะเท่าไหร่เนาะ แต่มาที่นี่มันดีอย่างตรงที่ว่ามันไม่ค่อยมีน้ำค้างนะ เมื่อวานนี้ไปกางที่เขาค้อนะ โอ้โห สุดยอดเลย น้ำค้างลงนะเต็นท์เปียกหมดเลยนะ แล้วก็เย็นมากเลยนะ เพราะว่าน้ำนี่มันเย็นเนาะ แต่มาที่นี่รู้สึกว่าอากาศมันก็แห้งๆเนาะ เต็นท์ไม่เปียกนะ ก็เย็นใช้ได้เลยนะ ห้องน้ำที่นี่ก็ต้องบอกว่าอยู่ไกลนิดนึงเวลาเดินไปเข้าห้องน้ำที่ก็ <coughs> น่าจะมีประมาณ100 เมตรได้มั้ง เนาะ นะอยู่ประมาณตรงนู้นนะเนี่ยเห็นนะ อยู่ข้างล่างแถวๆนู้นนะเนี่ยเลยเต็นท์ตรงนี้ไปอีกหน่อย นะจะเป็นหลังคาอยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นไหม ห้องน้ำที่นี่ก็
สะอาด
ถือว่าดีนะสะอาดนะ แม้นักท่องเที่ยวเยอะนะแต่ว่าก็สะอาดนะ ที่ผมเดินสำรวจนะก็รู้สึกว่า นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะมีเขาเรียกอะไรความรับผิดชอบสูงนะคือขยะนี่เก็บกันหมดเลยนะก็สะอาดนะไม่มีใครแบบว่าทิ้งอะไรเรี่ยราดเลยนะ อาบน้ำอย่าง อาบแล้ว
อาบแล้ว
ต้องบอกเลยว่าอาบทุกวันนะเพราะถ้าไม่อาบนี่หัว เหนียวมากเลยนะ
กลัวช็อก อาบน้ำที่กลัวช็อก
อยู่ไม่ได้นะ อะไรนะอ้วน
อาบน้ำทีหนึ่งกลัวจะช็อก หนาวมากเย็นมากน้ำเย็นมาก
หนาวมากเย็นมาก เสียดายนะถ้าใคร เพื่อนๆไม่ได้ตามมานะแต่ก็ที่นี่เราต้องบอกว่าก็เป็นอีก หนึ่งจุดนะที่แบบ อยากจะให้มากันนะ เพราะว่า บรรยากาศดีมากแล้วเหมือนกับต่างประเทศเลยคือต้นสนอะไรเงี้ยดูแล้วก็ เหมือน ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะไอ้ที่ไปถ่ายที่เกาะเลยนะเชจูหรือว่าอะไรปะ ที่ว่าเป็น ป่าสนอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ เหมือนต่างประเทศเลย สวัสดีครับใครเข้ามาดูอีกคนหนึ่งเนี่ย ก็สุดยอดนะมันจะมองเห็นไหมเนี่ยข้างหลังผมนี่เป็นไง สนมันจะเป็นแบบเหมือนต้นสนแดงเนาะ เห็นไหมเนี่ย เนาะเป็นป่าสนเนาะ ไม่ค่อยมีละอองน้ำเลยที่นี่เจ๋งมากๆตรงนี้มันไม่ค่อยมีละอองน้ำเลยนะมันก็เย็นชุ่มฉ่ำอย่างเดียวนะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว
เย็นแล้วก็มีลม
แต่ที่นี่ก็มีลมมันก็เลยทำให้เย็นขึ้นเนาะ บรรยากาศวันนี้ก็น่าจะ
สวัสดีค่ะยาย
11 องศาเหมือนเดิมนะ
ยายหนูที่ไปกับน้องอ้อนะคะที่หนูฮะจองไปแล้ว3,500ค่ะยาย
เนาะ แล้วเดี๋ยว คิดว่าจะพักวันนี้อีก1คืนเนาะแล้วพรุ่งนี้ก็อาจจะไปหาที่กางเต็นท์ใหม่เนาะ
ใช่ ยาย
ก็ยังคิดอยู่ว่า
ยายที่ยายถ่ายมานี่คือ 3,500นั่นใช่ปะคะ
น่าจะเป็น อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะก็จะตะเวนเข้าไปดูนะว่ามันมีที่กางเต็นท์ไหมถ้าไม่มีก็
ว่า ใช่จ้ะ
เดี๋ยวมี item ลับ
ใช่ยายทีเนี้ยหนูยังไม่รู้ว่าหนูจะเลื่อนเป็น 31 12 หรือเปล่า
แต่ไม่บอกนะเพราะว่า เดี๋ยวจะตามกันไปเยอะเนาะก็
แต่ว่าจะมีคนจองหรือเปล่าอะ
อีกที่หนึ่งนี่ถ้าไปนี่ก็น่าจะ
เดี๋ยวหนูว่าจะ confirm ให้อีกทีหนึ่ง
เหมาลานเลยเหมาลานเลยคิดว่า ไม่น่ามีใครรู้จักที่เนี่ยเพราะว่า ก็ไม่ได้โปรโมทที่ไหนเนาะ โอเค ก็ทริป
ได้จ้ะ
คลิปนี้ก็
ก็ล็อกไว้ 30 31 1 ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนแปลงหนูจะรีบโทรบอกยายแล้วกันนะ
เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยว ว่างๆมาไลฟ์ให้รับชมรับฟังเรื่อยๆนะ สวัสดีครับ